สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผม Small คลิปนี้เดี๋ยวจะมาดูตำแหน่ง jungle กันนะฮะเกมนี้เป็น Nafiri jungle เจอกับคาทา jungle ฮะ เกมนี้ฮะเรากลับมาที่เซิร์ฟไทยกันนะเกมนี้ก็เป็นน้องโอนี่ฮะ Challenger อันดับ1นะตอนนี้ก็1,000 แต้มแล้วถือว่าเยี่ยมไปเลยฮะ1,000 แต้ม <laughs> เล่นได้ไงก่อนนะ คือต้องเป็น League Lover จริงๆนะถึงจะเล่นได้อะ ต้องใช้เวลามากแล้วก็ คือมันไม่ได้แค่ใช้เวลาในการเล่นนานอะมันใช้เวลาในการหาห้องก็นานนึกออกปะ นะเกมนี้เจอกับคาทัสอะคาทัสเริ่มฝั่งข้างบนนะส่วน Nafiri เริ่มฝั่งข้างล่างฮะไม่เสียเลือดเลยนะส่วนคาทัสนี่จะขิดเอาฮะ ต้นหมักไล่กัดฉ่ำเลย คาทัสเดินไปที่บอทเลยนะ มีเลือดทองข้างโลคาทัสตันใจแฟดมาแต่ว่า skill ไปไม่โดนนะ อ้าว โอ้ได้แฟดนามิมาฮะแล้วก็ได้แฟดคาทัสมาเช่นกัน แลกแฟดกันไปฮะ น่าเสียดายนะนามิไม่ตาย ฟิลิรู้แล้วฮะว่าคาทัสอยู่ฝั่งล่างนะส่วนคาทัสก็รู้แหละว่า Nafiri อยู่ข้างบนเพราะว่าตีฟ้าซ้ายไปฟิลล่าพยายามจะดัน wave ให้เข้าอะแต่ว่าไม่มีแฟดแล้ว Nafiri มาแล้วฮะ ยังไงดีเอ่ยตรงนี้ แจ็คโอเคได้ skill W ของฟิลล่ามาถือว่าตามตำราฮะ Nafiri เข้าไปกระซวกไส้ข้างในแจ็คกระโดด Nafiri กระโดดตามติดคอนเป็นที่เรียบร้อยนิ่งฮะ เจ้า <laughs> คาทัสลงมาที่ bot lane เหมือนเดิมอะเร็วหน้าเข้าไปซัดกับพี่นามิฮะ อันมาดักแล้วเลเวล5เลยเหรอเลเวลเยอะนะ มีวอร์ดตรงนี้อะสิ โอ้โหเร็วหน้าเข้าไปคุกวงในนะมีน้ำสวยอะคาทัสประตูไปไม่ถึงอะ อาจจะต้องได้ต่อเพราะว่า wave เยอะนะได้เลยลุยเร็วหน้าแผดเข้าไปอู้แล้วปาดาบไปโดนนามิหลุดระยะป้อมไม่ตายด้วยเอาดิ จังหวะนี้ทำแบกจัด เปล่า แผดไป stun นะแล้วก็ปาดาบไป ออกนอกระยะป้อมนึกว่าจะแลกนะเมื่อกี้นี้ไม่แลกอะแล้วเสีย wave อย่างเยอะ พระเจ้า ไปเยี่ยมเลยฮะแล้วก็ตัดสินใจเปิดมังกรต่อฮะแต่ว่าอาจจะต้องให้ bot lane มาช่วยนิดนึงนะเพราะว่า mana ไม่มีอะ ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าอาจจะกลับบ้านช้าหน่อยฮะ โยเน่ฮะตรงนี้ยังไงดีเราโดนจินรูทไป โอเคเหมือนจะเจ็บเองนะ มีน้ำสวยมากฮะขัดจิน โยเน่เมียนตีอยู่ เฟตันใจแฟดเข้ามาแล้วโยเน่เข้ามาคุกวงในอันติโดนจินไปว้าว ได้อยู่แต่วันนี้สีแดงดูดีอยู่ฮะ เร็วหน้าก็เป็น sup ที่ดีนะ sup tank ที่ดีมากเลยในเลนก็ไม่ได้แย่แล้วก็เปิด fight ได้เดินเกมได้เป็นตัวที่ดีมากผมชอบ นอตเร็วหน้าเนี่ยแต่ว่านอตมันจะโหม่งไปหน่อยเร็วหน้าไม่ค่อยโหม่งอะเร็วหน้ามันถึกจัดเลย 1-1อะตรงนี้ jungle กับ mid lane จริงๆไม่ถูกเลยฮะไอ้ลูกหมามันเยอะเกินไป ในกด E มามีแฟดอยู่ Nafiri ตัดใจแฟดไปแล้วก็ auto attack อะฆ่ามาได้นะ solo queue เหมือนจะโดนล้อมปิดอยู่นะสำหรับฝั่งสีแดงอะ จินก็มาเอสเซียวเคนชิปไปแล้วโดนโยเน่ที่ไม่หยุดแน่นอนนะแบบนี้เร็วหน้าต้องหันมาช่วยก่อนนะฟิลิกกระโดดข้ามมาโยเน่ knock up ดีจะจัดนะแล้วเหมือนกับว่าจะรอดด้วยฮะ โอ้โหพี่จินหยุดยิงก่อนนะ มีน้ำโคตรดี ตายอยู่ดี เอ๊ะไม่แย่อะไรกันไป1-1อะ เอเรียวเซียวเวฟอีกแล้ว แหมไอหมาตัวนี้นี่พิ้วอยู่นะ ดิ้นนะตายช้ามากจนไม่ตายเลยเราเอสเลียวเข้าเลนมาแบบนี้โดนได้แน่นอนพี่ชาย โดนไหม วาเคนชิปไปแล้วด้วยตามตำราตายละ แวก เดินออกยัดแขไปช่วยป่า ไปช่วยเพื่อนไล่ Nafiri ออกจากป่าตายเสีย wave กลับเข้าเลนโดนได้เรียบร้อยแล้วจุดเริ่มต้นความชิบหาย จุดเริ่มต้นความหัวร้อน เลยนะฟิโอล่ากับพี่แจ็คโอ้ฟิโอล่าตีแกน challenge แตกอะ อยากจะต้องรอโอ้โห skill E มาไม่ทันนะ ไม่ค่อยได้เห็นนะ Nafiri เนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็นกันปกติตอนมาใหม่ๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่น่าจะมีคนชอบเล่นนะแต่ว่าไม่มีใครไม่ค่อยเล่นกันเขาไม่ค่อยเล่นกัน เก่งด้วยนะตัวมันโอ้นามิเล่นดีจัดเลยวะเขา ulti หรือว่า skill โดนหลายครั้งมากๆครับแล้วก็ เดินถูกที่ถูกเวลาตลอด โอเคฮะ เปิดมังกรนะสำหรับทีมฝั่งสีแดงนะเพราะว่าเห็นว่าคาทัสอยู่ฝั่งข้างบนนะ เปิดมังกรอันนี้ก็ตามตำราฮะ เลนล่างฮะ ได้กลิ่นว่าจะมีการบวกการนามิเดินไปเป็นเหยื่อล่อให้แล้ว ulti โดนไป2ตัวฮะอเฟโดนซีซีไม่หยุดแต่ว่าทำ damage ได้เยอะมากๆฮะก่อนตายอภิริแฟลพาวอยู่นะตรงนี้โยเน่มาน่าจะได้หมดฮะ ครับ เล่นดีไหมนามิ เดินไปเป็นเหยื่อล่อให้แล้วก็มุม ulti โดน2ตัวฮะ Nafiri มาเซิร์งใส่คาทัสคาทัสไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อกี้นี้ ยังไม่ได้ทำ damage เลย item มีอยู่แต่ไม่ได้ทำ damage ก็เลยนิ่งเลย15 นาทีแล้วตอนนี้สกอร์เท่ากันแต่ว่าการเงินทีมฝั่งสีฟ้านำอยู่ประมาณ 2K นะ 2,000 โก ก็ป้อมบนเนี่ยแหละ นี่เขาไปคุกวงในอะมีเลนะแต่ว่าตีจินไม่ค่อยเข้าเลยอะจินมีรองเท้า ตีไม่เข้าเลย มีน้ำสวนไปอะ cancel ulti จิน นี่ไล่ตีไม่หยุดอะไรยิ่งมีเลสด้วยฟิลล่ามาล้วงทางด้านหลังอาการไม่ค่อยดีอะ Nafiri ต้องหันไปเอาฟิลล่าก่อนฟิลล่ากดรีโพกัน damage ได้เยอะมากๆอะคาทากดตีบึ้มไป ฟิลล่าตีแกน challenge ไม่แตกอะ Nafiri แฟดดีจัดๆนะพี่แจ็คเป็นคาร์บอยโอ้โหนะครับเมิม แพ้ fight ฮะ แถวป้อมกลางเลยครับแพ้ fight เดียวนะหายไป2ป้อมมา อันนี้ก็จะทำให้เริ่มเล่นยากเข้าไปใหญ่นะคุม object หรือว่าอะไรได้ยากแล้วก็ทีมฝั่งสีฟ้าเนี่ยไปเร็วหน้าด้วยเพราะนั้นก็อาจจะโดนมุมดักจับแบบเซียนๆ เพราะเสียป้อมเนี่ยป่ามันจะมืดอะ มังกรกำลังจะเกิดนะทีมฝั่งสีแดงเหมือนจะอยากเล่นนะแล้วก็ทีมฝั่งสีฟ้าก็เหมือนจะไม่อยากปล่อยเหมือนกันแต่ว่า fight นี้เนี่ยมีอาเฟนะเพราะนั้นผมว่าไหวอยู่เร็วหน้าคว้างดาบไปไม่โดนนะอาเฟไล่ตีฟิล เอา เลนล่างก็เหมือนจะมีงาน 1-1 กันนะระหว่างนักดาบทั้งสองคนนะ ระวังนะโยเน่ challenge ละปับปับปับโอ้โหนิ่งไปหนึ่ง เจอแบบโซโลอ่ะ โอ้ยโดนน้ำ challenge ไม่มีโอเคไล่ได้ฮะถือว่าไม่เป็นไรปล่อยลิฟที่เลนกลางนะสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะอันนี้ถือว่าเล่นดีจัด ยื้อเวลาตรงนี้ cancel recall หรือว่าอะไรไปแล้วก็ให้เอเรียวดันป้อมไปอันนี้ถือว่าเยี่ยมเลย ฟิลิปวิ่งมาแล้วว่าเอเรียวน่าจะเห็นนะ ต้องออกก่อนนะไม่สามารถ 1-1 ได้ ได้ป้อมมาฮะถือว่าไม่แย่ถ้าได้มังกรด้วยนี่ถือว่าเยี่ยมเลย ฟิโอล่า teleport มาที่ bot lane นะ แรงจัดเลยว่ะฟิโอล่า โอ้โห ว้าว เปาะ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 โอ๊ย นิดเดียวนิดเดียว ตรงนี้ฮะฟิโอล่าไม่มี Grand Challenge แล้วเจอกับ Nafiri อาจจะไม่ค่อยไหวตัดใจกด riposte ใส่ไป อ่าฮะโอ้ รอดฮะ ตายยากมากเลยฟิโอล่าเล่นแบบ space ดีจัด เลนบนนะ แจ็คหวดกับพี่จิน 2-1 อีกแล้ว <laughs> โอ้กระโดดสวนอ่ะ E 1วิโอเค นี่ไงส่วนตรงนี้ก็แลกกันไปได้นะจับฟิโอล่าได้ ตอนเกิดเป็นที่เรียบร้อย อาจจะเป็นเกม late นะเกมนี้ดูทรงแล้วฟิโอล่า โอ้ไม่ได้ฟิโอล่าอาเฟ แลกจินแลกเอเรียวไปได้เอาโหพูดมั่วซั่วหมดแล้ววะ ฟิลิปโผล่มาทางด้านหลังอะพี่จีนยังมีแฟดอยู่ยังไงดีเอ่ย รู้สายปลายโดนด้วยฮะเรวน่า skill stun ใส่โยเน่มาปิดทางด้านหลังอะ2ตัวหวานๆเลยอะ หายด้วย โอ้อันสวนอีกเหรอ โอ้ ตายวะ ไม่ค่อยดีแล้วสำหรับทีมฝั่งสีฟ้า เก็บนำแต่แพ้ไฟ ล่ามาละ โอ้โหโดนซัน แกง challenge ไม่ไหว โอ้แฟดมาแล้ว Nafiri ยาเริ่มมัวบันงาแล้วสำหรับทีมฝั่งสีฟ้านะ เริ่มไปสุดนะ23 นาทีมังกรกำลังจะเกิดนะแล้วเหมือนกับว่าฝั่งสีแดงก็อยากจะเล่นนะเริ่มมาโซนๆกันแล้วส่วนที่ฝั่งสีฟ้าน่าจะปล่อยอะทรงนี้ไม่น่าจะอยากเข้ามาเล่นนะมังกรลมเอาจริงๆก็ปล่อยก็ได้อะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เลนล่างอะนางดาบ โอ้เวลาโคตรผิวโอ้โหโยนในไปอะหนีก่อนดีกว่าท่าเดิมเลย ปาทัดกดอันตีบึ้มใส่ไม่ตายอะมีโลของ CW แล้วมีอันตีเอสเลียวมาปาดอีกหนึ่งทีอะ ตายจนได้อะ แล้วเลนล่าง เยนงหรือเปล่าอาการนี้พี่แจ็คอาจจะต้องเทเลมานะถ้าอยากจะการป้อมนี้ฮะ โหฝั่งสีฟ้าก็เปิดบาลอนนะโอ้โหทีมฝั่งสีแดงโดนเป็นลูกเลยฮะโยเน่ตายคนเดียวนะ เสียแผนหมดเลยฮะ ว้าว ต้องจับให้ได้นะเอาอะไรคืนหน่อยอะโอ้โหโอเค ปรับ หายแล้วฟิล่าถึงตัวแล้วโอเคได้อยู่ เดี๋ยวบาลอนนะแล้วพี่แจ็คจะตายคนหนึ่งหรือเปล่า โอ้เลี้ยวเข้ามาคุกวงใน ตีไม่เข้าเลยวะ ตีไม่เข้าเลยอะเอาไม่เบาจัง บอ สวย เกมเริ่มแบบลื่นไหลเริ่มฆ่าแกงกันแบบยับขี้ละโอเค โอ้โอ้อาเฟยังไงเอ่ยโชว์อยู่นะ โอ้เอาดิ กินกลางอันตินามิก็โลไม่มีใครบังได้ฮะอ่ะคิวหน่อยเอเวสโอเคนิ่ง กระโดดใส่ฟิโอล่าไปฮะฟิโอล่ากดรีโพสผิดจังหวะโดนไล่เซิงไม่หยุดโยเน่ก็มาลองดูหน่อยพยายามวิ่งหาเพื่อนเร็วหน้าอันติแต่ว่าไม่โดนนะ ฮะ หาไล่จุดพี่แจ็คไล่ทุบไม่หยุดแต่โคตรเบาเลย ตรงกลางพี่จินก็โดนจับอะ <coughs> บาลอนเกิดเป็นที่เรียบร้อยอะทั้งสองทีมก็มาโซนกันแล้วพี่ Nafiri กระโดดเข้าไปนามิอันติโดนไป2ตัวสวยงามจะจัดนะคาถาต้องเสียแฟดก่อนเลยว้าวฟิโอล่า teleport ไปที่บอลเลนนะ ฮะเห็นหรือเปล่าที่ฝั่งสีแดง กลับได้นะเนี่ยอยู่ในกลับบอก เห็นไหมฮะโอ้น่าจะเอ็นฮะ ว้าว เป็นน้องโอเนียที่ตัดสินใจเข้าไปคุกวงในเลยนะแล้วก็ทำแบกแล้ว ต้องกลับไปช่วยฮะ หรือเปล่าได้อยู่ได้อยู่ โอเคสวยงามมากนะมิตัดสินใจดีนะตัดสินใจกลับไปช่วยก็ teleport มาฮะโอเคจบเป็นที่เรียบร้อยฮะเกมนี้ก็เป็นน้องโอนี่ที่แบกเหมือนเดิมนะ แบกทุกเกม คลิปที่ดูนี่คือทำแบกตลอดอะแหมเกมนี้เห็นเขาเล่น น้องหมานะปกติเล่นแต่แมว ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะส่วนใครมีคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ